สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้กับหมอไอนะคะ ในคลิปนะคะ หัวข้อ random นะคะ ที่ว่าสาส์นจากเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่บ้านของคุณนะคะ ว่าท่านต้องการสื่อสารสิ่งใดคุณผ่านทางหน้าไพ่นะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ และมีบุญสัมพันธ์นะคะ เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่บ้านของคุณท่านดีมากๆเลยนะคะ ท่านเป็นผู้หญิงนะคะ ที่สวยมากๆเลยค่ะ ท่านอาศัยอยู่ที่นี่มานานนับร้อยปีนะคะ ท่านอยู่สถานที่อย่างนี้ที่บ้านของคุณเนี่ยอยู่มานานมากๆแล้วนะคะ อันนี้มาเป็นพลังงานโดยรวมนะคะสำหรับคนที่บุญสัมพันธ์และผ่านมาเจอเนาะฟังจนจบเนาะก็คือที่เห็นนะคะจากหน้าไพ่คือเป็นผู้หญิง หน้าตาของท่านสวยมากๆเลยค่ะ ท่านเป็นผู้หญิงเนาะเพราะว่ามี The Empress มา แล้วก็เป็น10เหรียญมา ท่านบอกมาว่าท่านเนี่ยอยู่ปกปักรักษาที่เนี่ยมาเนิ่นนานแล้ว ท่านคอยช่วยเหลือดูแลคนในบ้านเป็นอย่างดีเลยนะคะ ท่านคอยกระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป สิ่งที่ไม่ดี ดวงวิญญาณไม่ดี ผีหรือว่าลมพัดลมเพ คนทำของคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆ หรือว่าคนคิดร้ายคิดไม่ดี บ้านของคุณดีมากๆเลยนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณน่ะ หมั่นถวายน้ำถวายของให้ท่านหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย อ้อยไม่ใช่ว่าจะเป็นกล้วยมะพร้าวส้มนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น น้ำมะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะ นะคะ ท่านอยู่ที่นี่มาเนิ่นนานแล้ว ท่านคอยปกปักรักษาดูแลที่นี่มานานแล้ว ท่านอยากจะบอกว่าท่านขอบคุณมากนะที่ผ่านมาที่คุณน่ะ เคยเคารพบูชาท่านมาตลอด ท่านบอกว่าท่านจะคอยช่วยเหลือคนในบ้าน ถ้ามีอะไรไม่สบายใจหนักอกหนักใจเรื่องอะไรขอให้นึกถึงเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางจะคอยช่วยเหลือคุณ แต่ว่าคุณอาจจะต้อง ถ้าคุณมีโชคมีลาภแล้ว หรือว่าใครเคยถูกหวยก็หมั่นถวายของให้ท่านหน่อยนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณเอา ขนมไทยทองหยิบทองหยอดเนาะถวายท่านหน่อยเพราะว่าท่านเป็นผู้หญิงเนาะท่านสื่อว่าท่านเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเลย คุณจะสังเกตว่าบ้านแห่งนี้จะมีกลิ่นหอมบ่อยๆท่านชอบให้คุณนะถวายดอกไม้ถวายเครื่องหอมแล้วก็แต่งตัวให้สวยๆหล่อๆนะคะ แล้วก็ทำบ้านให้มีกลิ่นหอม แล้วจะดึงดูดพลังงานโชคลาภเข้ามา ท่านบอกว่าอยากให้คุณนะจัดบ้านใหม่นะคะทำให้บ้านของคุณมีกลิ่นหอมว่าจะเป็นการฉีดน้ำหอมก็ได้ฉีดน้ำหอมสเปรย์ปรับอากาศในบ้านก็ได้ หรือว่าถวายพวงมาลัยดาวเรืองมะลิอะไรเงี้ยให้ท่านหน่อย ท่านบอกท่านอยู่ที่นี่มานานแล้ว แล้วท่านน่ะ ท่านบอกว่า อยากให้คนในบ้านน่ะรักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกัน ถ้าอยากประสบความสำเร็จหรืออยากมีโชคมีลาภเข้ามาให้บ้านอยู่แล้วเป็นเงินเป็นทอง ให้คุณหมั่นพูดจาดีคนในบ้านอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันค่อยๆพูดค่อยๆจากัน มีอะไรให้เข้าใจซึ่งกันและกันท่านจะคอยปกปักรักษาคุณนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ท่านบอกว่าท่านจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน ถ้าอยากให้การเงินดีขึ้นอะไรเงี้ยขอพรจากเจ้าที่ แต่ถ้าได้เงินมาแล้วก็จะเป็นการถูกหวยหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องไหว้เจ้าที่เดือนละ1ครั้งนะคะ ว่าจะเป็นการถวาย น้ำเขียว น้ำแดง หรือว่าน้ำมะพร้าวอ่อนเนาะ แล้วก็ส้ม ผลไม้มงคลน่ะ ท่านก็บอกว่าท่านชอบให้คนในบ้านเนี่ยคุยกันดีๆเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณถือศีลปฏิบัติธรรมที่บ้านได้ท่านจะชอบมากๆ เพราะท่านจะมาร่วมบุญด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะที่จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่บ้านของคุณด้วยนะคะ บ้านของคุณนะคะจะลงท้ายด้วยอาจจะมี เลข8เลข3เลข4เลข1เลข2อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในเลขที่บ้านเนาะ แล้วท่านก็บอกให้คุณอะหมั่นถวายน้ำบ่อยๆนะคะหมายถึงว่าซื้อน้ำไปถวายให้พระที่วัด แล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่บ้านของคุณ เพราะว่าถ้าคุณถวายน้ำแล้วมันก็จะเป็น3แพ็คร้อยอะไรเงี้ยถวายให้ที่วัดในช่วงเข้าพรรษานี้ อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางของคุณนะคะ ท่านก็จะได้รับบุญตรงนี้ด้วยและท่านก็จะร่มเย็นเป็นสุขบ้านของคุณก็จะร่มเย็นเป็นสุข เจ้าที่เจ้าทางก็จะร่มเย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็อย่างนะคะบ้านของคุณเนี่ยมีพญานาคอาศัยอยู่ด้วยนะคะ นอกจากผีบ้านผีเรือนแล้วที่เป็นเจ้าที่ที่เป็นผีบ้านผีเรือนก็จะเป็นผู้หญิงปกปักรักษาดูแลที่นี่ แล้วก็จะมีพญานาคอาศัยอยู่ด้วยนะคะ บ้านของคุณอาจจะอยู่ใกล้น้ำเนาะหรือว่ามีน้ำอะไรแบบนี้อาจจะอยู่ใกล้บริเวณน้ำบ้านของคุณมีพญานาคอาศัยอยู่เนาะแล้วก็มีเจ้าที่ที่เป็นผีบ้านผีเรือนก็เป็นผู้หญิงเจ้าที่เนี่ยฟังนะ เจ้าที่เนี่ยเป็นพญานาค แต่ว่าผีบ้านผีเรือนที่อยู่เนี่ยอยู่มาก่อนเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ อยู่ประมาณ100 ปีได้แล้ว ท่านบอกมาแบบนี้ ท่านบอกว่าอย่าลืมทำบุญให้ท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวจะสงบร่มเย็นเนาะแล้วก็อุทิศบุญให้กับพญานาคด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมอไอเนาะก็แอดไลน์มาหาหมอไอนะคะ 089 4172 089 411 7265 นะคะ หมอไอจะแปะลิงก์ไว้แล้วนะคะ ว่าตรงใต้คลิปว่าเวลาใครจะดูดวงกับหมอไอก็ค่าครูตามศรัทธารายได้ส่วนหนึ่งแบ่งไปทำบุญเหมือนเดิมนะคะ เวลาการดูก็30 นาทีนะคะสำหรับคนที่ดูดวงกับหมอไอนะคะ ถ้าหมอไอพูดเร็วหรือว่าพูดแล้วแบบว่าฟังไม่ทันก็กดฟังใหม่นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าสารมาค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้หมอไอเห็นหน้าไพ่แล้วหมอไอต้องพูดเลย แล้วเป็นคนที่พูดเร็วมากๆอยากพูดช้าๆแต่ว่าพูดไม่ได้ในนี้ต้องพูดเร็วๆค่ะ เพราะว่าสารมาเยอะเลยแบบ แต่ว่าต้องพูดออกมา มันก็เลยจะเร็วนิดนึงเนาะนี่พยายามช้าสุดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดช้ามากกว่านี้คือจะรับสารไม่ทันไงก็เลยต้องพูดเร็วนิดนึงนะคะ พอหมอไอได้สับหน้าไพ่มาแล้วเนาะกล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะว่าหมอไอเนี่ยถ่าย แล้วก็เห็นไพ่แล้วก็ทำนายไปด้วยนะคะ โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ